ค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะราคาตัดสดให้ชมนะคะ คันนี้เป็น Chevrolet Colorado นะคะ รถกระบะมือ 2 ปี 05 คันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาทุกท่านเครื่องยนต์ 3,000 cc LT นะคะ มาในราคาตัดเลยค่ะ 129,000 บาท ราคานี้ท่านใดสนใจสามารถคุยกันได้นะคะ รถสวยค่ะเป็นรถบ้านแท้นะคะ เครื่องดีคัสซีสวย แอร์เย็นค่ะ ยางดีสีสวยภายในสะอาด ใช้งานได้ปกติค่ะ เป็นรถบ้านนะคะ ขับทางใกล้ทางไกลไปกันได้ค่ะ สภาพพร้อมใช้งาน เล่มทะเบียนพร้อมโอน เอกสารครบ 129,000 บาท สนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับก่อนได้นะคะ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดพิจิตร มีเบอร์ติดต่อใส่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการเดินทางไปดูรถสามารถโทรนัดหมายได้โดยตรงเลยค่ะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ